บ้านข่าวบันเทิง
ช่วงถกประเด็นข่าวแซ่บ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบ้านข่าวบันเทิงนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงถกประเด็นข่าวแซ่บยังย้ำนะคะว่ามันยังอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของเรายังเป็นเรื่องของความรักกันอยู่ แต่เป็นความรักแบบไลฟ์สไตล์ค่ะ ประเด็นมีอยู่ว่าถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยต่างกันมีผลทำให้คู่รักเลิกกันหรือไม่นะคะคือถ้าถามแพทพูดเลยว่ามีผลมาก ไม่มากก็มากนะ คือไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คือบางทีอะไรที่มันฉีกกันมากๆเนี่ยมันก็เหมือนพอมันไม่ได้ไปทางเดียวกันมากๆเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันยาก อย่างบางคนถ้าเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆว่าบางคนไม่ชอบกินหมู บางคนชอบกินเนื้ออย่างเงี้ยถ้าเป็นแค่เนี้ยมันยังพอที่จะปุ๊บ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 แยกกันได้ถูกป่ะข้าวอ่ะแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ว่าคนนึงไม่ติดแฟน คนนึงติดแฟนมาก คนนึงติดเพื่อนมากคนแล้วมันแชร์กันไม่ได้เงี้ยแพทว่ามันก็มีส่วนทำให้หลาย ๆ คู่เกิดปัญหา สุดท้ายจูนกันไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไปนั่นเอง แต่เดี๋ยวเราไปถามคู่อื่นหรือไปถามคนอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันแบบนี้มีผลกับคุณขนาดไหนค่ะ
ถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์ของคนเราต่างกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลิกกัน เพราะว่าคนเราสามารถไปด้วยกันได้ เราเดินมากันคนละครึ่งทางได้ค่ะ อย่างผู้ชายอาจจะชอบรถ ผู้หญิงอาจจะชอบเรื่องเสริมสวย เราก็เขาไปดูรถเราก็ไปกับเขาได้ เราชอบเรื่องเสริมสวยเขาก็สามารถมารอเราได้ ถ้าเรามากันคนละครึ่งทางยังไงก็ไปด้วยกันได้แน่นอนค่ะ
ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันก็สามารถแบบ adapt เข้ามาหากันได้ เพราะว่าก็เหมือนแบบคนละครึ่งทางอะค่ะ เพราะว่าอย่างแบบสมมติคนนึงชอบวินเทจคนนึงชอบ modern เงี้ย มันก็สามารถเอามาให้รวมเข้ากันได้แล้วก็ดูดีออกมาดีได้
คือคนเราจริงๆอ่ะหนูว่าความชอบอ่ะมันแตกต่างกันก็เหมือนกับช้อนกับส้อมอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วลงเอยกันอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยเข้ากันได้
ผมว่ามันก็มีส่วนนะ คือ สมมุติว่าเราชอบเที่ยว แฟนไม่ชอบเที่ยว มันเหมือนอยู่กันไม่ได้อะผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคู่รักคือ ความเข้าใจกันแล้วใช้ชีวิตเหมือนกัน มันจะ smooth มาก มันจะดู happy มากเราอยากจะทำอะไรก็ทำ
คือถ้าไลฟ์สไตล์ตรงกันอะยังไงก็อยู่กันได้ แต่ว่าถ้าไลฟ์สไตล์ต่างกันเนี่ยอย่างเช่นแบบ อีกคนเนี่ยอยากออกจากบ้านมากอยู่บ้านไม่ได้คันอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนแบบชอบนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็ ไปกันไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบ มันจะต้องเกิดเรื่องขัดใจกันแน่นอน
มีนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนจะคอยปรับแล้วก็จูนเข้าหากันหรือเปล่าค่ะ บางคนเนี่ยต่างกันมากเลยนะ แต่เขาพร้อมจะปรับและจูนคือแต่ฉันไปกับเธอบ้างนิดนึง คือฉันไม่ชอบสไตล์เธอนะ แต่ฉันก็เฮ้ยเรารักกันอ่ะ เราก็จะไปด้วยกันหน่อยอะแต่เธอมาของฉันบ้างนะ คือปรับและจูนเข้าหากันเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอให้แค่ คนสองคนเนี่ยคอยคุยกัน คอยแชร์ประสบการณ์ คอยพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมด ให้กับกันและกันเนี่ยค่ะ ก็จริงๆว่ามันไม่ใช่ปัญหา
เห็นไหมมันเป็นปัญหาแน่นอนคือเรื่องไลฟ์สไตล์ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องที่บอกคือเรื่องการกินแบบว่าคนนึงกินเส้นคนนึงกินข้าวอะไรเงี้ยมันยังโอเคแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์เรื่องใหญ่เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แน่นอนซึ่งถ้าจูนกันไม่ได้มันก็ต้องเลิกลากันนะคะและคนส่วนใหญ่ก็มองอย่างนั้นว่าบางทีพอเราคุยกันไปพอเริ่มรู้ว่าไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันเนี่ยเขาก็เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ต่อเพราะบางทีถ้าฝืนไปมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งแย่ลงจากการที่เลิกกันไปกลับมาเป็นเพื่อนกันได้กลับกลายเป็นว่าอาจจะเป็นอะไรกันไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ว่าถ้าจะหาคู่แพทก็แนะนำว่าอยากให้มันแบบไปในทางเดียวกันบ้างก็ดีจะได้ไม่มีปัญหาค่ะมาถึงอีกหนึ่งช่วงค่ะช่วงแอบส่องกองถ่ายวันนี้เนี่ยจะพาไปดูเรื่องนี้เลยก็คือนางร้ายที่รักเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องคิมแบบถึงขนาดวีนกลางกองกันเลยทีเดียวอยากรู้ไหมคะว่าวีนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ช่วงแอบส่องกองถ่าย ครับพี่แพทละครเรื่องนี้เนี่ยเขามีฉากน่าสนใจจริงๆนะครับเป็นละครที่รวมเอาทุกอารมณ์ไว้ด้วยกันทั้งรัก comedy แอคชั่นแล้ววันนี้มาแนวหลอน ผมเนี่ยขนลุกเลยละครับ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่บอกได้เลยว่าพระเอกนางเอกของเราเนี่ยสบายสบายแค่เอาขาจุ่มลงน้ำชิวๆเย็นๆแต่คนที่หนักเนี่ยตกไปอยู่กับน้องผีคนนี้แหละครับทั้งดำผุดดำว่ายน้ำเข้าตาเข้าจมูกบ้าง ทีมงานและน้องคิมเนี่ยก็คอยให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆ แต่ในที่สุดเนี่ยก็ต้องปรบมือให้นะครับผ่านแล้วครับเก่งจริงๆ และฉากในสระว่ายน้ำแบบนี้เนี่ยจะขาดบิกินี่ไปได้ยังไงล่ะครับพูดแล้วเนี่ยก็มาเลยว้าวเซ็กซี่จริงๆ แต่พอหันมาอีกฝั่งหนึ่งของสระเนี่ยก็จะมีตัวอิจฉายืนอยู่นางเนี่ยก็อาละวาด
นางเอกอยู่นี่ นางเอกอยู่นี่ หนูอยู่นี่ หนูไม่โอเค ไม่ชอบหนูไม่โอเค ไม่ชอบแน่นอกแน่นอกแน่นอก ไอ้
ฮะ
นางเอกอยู่นี่
อ๋อเหรอ
นางเอกอยู่นี่ค่ะวันนี้อุตส่าห์ใส่ชุดว่ายน้ำ
โอ้เป็นห่วงจังเลยอ่ะแล้วจมน้ำไหมเนี่ยเอาไม่เหรอ
เขาไม่มีวันจมหรอก
อ๋อเหรอ
เขาไม่มีวันจม
โอเคโอเคต่อต่อต่อ
ก็วันนี้หนูตั้งใจว่า หนูอ่ะจะใส่ชุดว่ายน้ำที่เซ็กซี่ที่สุด มาให้ ละครเรื่องนางร้ายที่รักค่ะ
ครับผมอันนี้ชุดเอามาเอง
เอามาเอง
อ๋อเมื่อเช้าเนี่ยผมอ่านบทแล้วไงผมเห็นแล้วว่าเดี๋ยววันนี้คิมต้องแบบว่าต้องมีฉากแบบว่าเออนางเอกใส่ชุดว่ายน้ำมาพระเอกก็แบบตะลึงในความงามอะไรอย่างงี้พอ
ทุกคนต้องตะลึงไม่ใช่แค่พระเอกอย่างเดียว
ใช่พอคิมเปลี่ยนชุดเสร็จผมก็บอกว่าแค่เนี้ยเหรอ <laughs> คือเรื่องนี้จะมีความเป็น romantic comedy ด้วยมีสอบสวนมีบู๊ด้วยแล้วก็มีเกี่ยวกับวิญญาณเข้ามาด้วย
วิญญาณด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
เข้าใจละคิมคือแบบไม่ใช่แค่คิมคนเดียวนะคะคือถ้าเป็นฉากอย่างเงี้ยก็ปกติค่ะพี่ก็โดนเวลาเป็นฉากที่สมมติเป็นฉากในผับต้องมีแบบ pretty coyote หรืออะไรเงี้ยพี่ก็จะดูเป็นตัวแบบตัวประหลาดในกองไม่ค่อยมีใครสนใจ ซึ่งฉากที่น้องเขาเจอเนี่ยก็เป็นฉากสระว่ายน้ำก็จะมีแต่สาวๆมาลงเล่นน้ำซึ่งก็เป็นธรรมดาคนในกองเขาก็จะแบบ เห่อของใหม่ไงคิมเข้าใจป่ะแต่พี่ว่านะอย่างคิมเนี่ยต่อให้ไม่มีใครสนใจมีแค่หมากสนใจคนเดียวพี่ว่าก็พอแล้วล่ะ <laughs> มาพักตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะเพราะช่วงหน้าแพทมีอะไรใหม่ๆมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะ
บ้านข่าวบันเทิง